เออไอ้คอยฮ่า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  ฉันจะตบตูดแก ถ้าแกบวกเลขไม่เป็น หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
อ่าสามครับสาม
โอ้สามเตี่ยมึงดิฉันให้โอกาสแกอีกทีหนึ่งไม่งั้นฉันจะเอาไม้บรรทัด ที่ฉันถืออยู่เนี่ยฟาดตูดแกเลย
อะไรวะโอเคโอเคอ่าเท่ากับสองครับ
โอ้ดีมากถูกไปเขียนหน้ากระดานซะ
อ่ะโอเคเขียนหน้ากระดานนี่กูเขียนสามแม่งเลยกวนตีน <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมครูสุดโหดนะครับนะที่บอกเลยว่าเป็นครูยักษ์ตาเดียวนะครับนะที่คอยคุมโรงเรียนนี้นะครับนะซึ่งเราจะต้องทำการผ่านด่านเขาเรียกว่าอะไรนะ obby อะไรสักอย่างนะฮะเออโอเคเอาละ อ่ะ คืออะไรวะนะครับนะไปกดกิ่งนะครับนะแล้วตอนนี้นะครับนะรู้สึกว่าเราจะทำการกวนตีนครูนะครับนะหรือเปล่าไม่มั่นใจอันนี้คืออะไรนะครับนะอันนี้คืออะไรอ๋อของซื้อนะครับนะนี่คุณครูตาเดียวนะครับวิ่ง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 
โอ้ฉันเห็นแกแล้วว่ะฉันจะตีตูดแกว่ะแกกวนตีนฉันเหรอตะกี้ฉันบอกว่าอะไรไปเขียนหน้ากระดานเป็นสองนี่มึงเขียนเป็นหนึ่งทำไมอ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋อเอ้าเป็นไรวะเอ้าคุณครูเป็นไรอ่ะ โอ้นะครับคุณครูแม่งหลับเฉยเอ้าไล่กูอยู่ดีๆแม่งก็หลับนะครับนะโอเคเอาละสงสัยรอดแล้วนะครับนะโอเคนะครับนะต่อมามันให้ทำอะไรต่อนะครับนะเออรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบผ่านด่านนะครับเฮ้ยอ๋อเข้าใจแล้วเออฉันอยากรู้ว่าที่นี่มันโรงเรียนจริงหรือเปล่านะโอ้โหดูครูดิดูครูมองเราจากระยะ สามพัน หลาดูดิโอ้โหครูแม่งตัวเบอเริ่มเลยนะครับนะเอาล่ะมาเราจะกระโดดนี่กันแล้วก็อะจึ๊บนี่นี่แล้วก็จึ๊บจึ๊บนี่โอเคเอาละไปต่อแล้วพวกอะจื้อ อะจื้อ อะจื้อ อะจื้ออะจื้ออะจื้อ
โอ้ แกเก่งมากนะไอ้หนูคอยฮ่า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 อย่าให้ฉันเห็นหน้าแก
ทำไมคุณครูตัวใหญ่จังเลยวะตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับคุณครู
ฉันให้โอกาสแกอีกทีหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
สามครับ
โอ้ยกวนตีนกู จะไปไหนก็ไป
โอเคก็ได้นะครับนะโอเคมาต่อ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 นะครับนะอุ้ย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 โอ้โหอะไรวะเนี่ย ใครตกไปโดนบทนะครับเหมือนในหมอนั่นนะครับโดยหมอนั่นดิช่วยด้วยก่อยฉันโดนบทอยู่ด้านล่างเออโดนบทอยู่ด้านล่างทำไมมันไม่ตายสักทีวะนะครับนะโอเคอ้าวกูขวางทางเพื่อนตัวขอโทษนะครับผมยืนขวางทางเพื่อนนะครับแล้วเพื่อนตกตายเลยนะฮะโอเคขอโทษทีเอาละต่อมาไปต่อเรานะครับนะฮึบอื้อนะครับนะอ่ะโอเคมาตรงนี้แล้วอ่ะกดปุ่มนะครับนะกดปุ่มแล้วยังไงต่อ แล้วก็อ๋อเป็นปุ่มเปิดประตูหรือเปล่านะครับนะใช่หรือเปล่านะครับอ๋อเราก็ไปกดปุ่มนั้นต่อนะครับนะง่ายๆสบายนะครับนะเล่นอย่างเงี้ยโอเคกดปุ่มปั๊บโอเคแล้วยังไงต่อ ประตูก็จะเปิดนะครับนะโอเค กูตายไอชิบหาย อ่าโอเคตอนนี้ง่ายนะนะครับประตูเปิดแล้วนะครับนะโอเคมาตอนนี้มาถึงด่านสองแล้วนะครับนะเออไอพวกนั้นยังไม่ผ่านอยู่เลยนะครับนะโอเคเอาละฉันมาแล้วยังไงต่อวู้ฉันลอยได้วู้อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยวู้ อะไรวะอะไรวะวู้วู้ นี่มันอะไรกันนี่มันอะไรกันอ่ะจับจับโอ้ยอ่ะตัดตัวกูขาดโอ้โห ตั้งหลักไม่ทันนะครับนะ อ่ะเอาละเอาใหม่นะครับนะอาจารย์อาจารย์นี่นี่นี่หลบเก่งเขาเรียกว่าหลบเก่งหลบเป็นนะครับนอนหลบเป็นนะครับนอนๆอาจารย์นี่โอ้โหสบายสบายอ่ะนะนี่นี่นี่แล้วยังไงต่อนี่โอเคฮ่าโหเป็นไงล่ะฉันผ่านได้อย่างง่ายดายเฮ้ยโอ้โหคราวนี้เจอครูผู้หญิงแล้วเว้ยเฮ้ยนะครับนะเออเอาละไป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 โอ้โหด่านหนังสือนะครับนะดูดิกับดักหนังสือนะครับนะใครตกไปมึงโดนหนังสือกินอ่ะนะครับนะเออ เอาละเราจะไปหาครูผู้หญิงนะครับนะเออเจ้าปึ๊บนี่อันนี้คืออะไรไม้หักเหรอเฮ้ยเจอเอออ่ะอุ้ยเกือบตกนะครับนะแล้วยังไงเฮ้ยเออเออโอ้ยดูเพื่อนกระโดดนะครับนะเอาจึ๊บอ่ะ กูตาย เพื่อนโดดยังไงอ่ะ เออโอเคได้นะนะครับนะเออก็นึกว่าอะไรนะครับนะโอเคเอาละต่อมาอันนี้อุ้ยพื้นทำอะไรได้นะครับโอ้ย ฆ่าฉันยังไงล่ะฮ่าฮ่าไอ้หนูอ๋อแกเต็มตัวตายได้เลยนี่แน่นี่แน่โอ้ว้าวว้าวช่วยด้วยเออช่วยด้วยครูผู้หญิงอยากจะฆ่าฉันช่วยด้วยเออตีตายซะตายซะนี่แน่อย่าตามฉันมานะไอ้ครูเออไอ้ครูบ้าเออพุงแม่งตุ๊บป่องเลยนะครับพุงมาเริ่มเทิมเลยเฮ้ยฉันจะฆ่าเธอไอ้คอยฉันจะฆ่าเธอตีเนี่ยนี่แน่อย่าตามมาอย่าตามมาว้า บ้าบอจริงๆเอาตายแล้วนะครับนะเออนี่มันต้องเจอผมนะครับนี่นี่ยิงปืนใส่นะครับโอ้โหเป็นปืนอวกาศนะครับนะเออถึงจะยิงครูตายได้นะครับนะ อ่ะเอาละต่อมาอันนี้อะไรต่อนะครับนะอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนคลิกปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยอ๋อ เอาไปต่อเป็นอ๋อ โว้ว เจ๋งเลยนะครับโอเคเข้าใจแล้วเราจะเป็นกรรมกรก่อสร้างกันแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะครับโอเคเอาละฉันเรียนฟิสิกส์มาฉันรู้ว่าฉันต้องวางระยะเท่าไหร่ถึงจะไปได้แล้วมันต้องวางให้ครบหมดทุกอันไหมเนี่ยนะครับนะเอออ่ะอ่ะเอาไปนะครับวางจึ๊บนี้โอเคได้เรื่องอยู่นะครับนะอ่ะโอเคแล้วจากนั้นก็กระโดดข้ามไปตรงนี้ก่อนนะครับนะแล้วก็จะเออโอเคอย่างนั้นก็ตึ๊บวางของลงปั๊บโอเค รอดเฮ้ย นี่กูเปิดโปรพระเจ้าหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะนะครับนะเออโคตรเกลียดเอ้ากูหยิบจากตรงนี้ได้เลยนี่หว่านะครับนะไม่จำเป็นจะต้องเออทำหลายอย่างนะครับนะอันนี้คืออะไรอ่ะแล้วก่อนกดปุ๊บ ปุ๊บอุ้ยอุ้ยเอาดิตัวผมเปิดโปรอ่ะเอาดิผมไม่ตกลงไปอ่ะ อะไรวะ อึ๊บเอาเอาเอายังไงเออนี่เป็นไงล่ะผมหยิบของมาด้วยอ่ะเอาดิเอาดิเออเอาแหละเปิดโปรได้สบายนะครับนะอ่าโอเคนี่นี่เวลาผมจะเดินไปไหนผมก็เดินได้นะครับเพราะว่าผมมีดินะครับนะเออจะ อ่ะกูตาย อ่ะต่อมานะครับด่านสารพิษนะครับใครตกลงไปจะต้องเป็นเหมือนไอ้หมอนั่น
ช่วยด้วยตัวฉันสลายเป็นปุ๋ยผงเลย
เออด้วยหมอนี่บอกโอ้ยรอฉันด้วยแอะกูตายนะครับนะเฮ้ยปะโถเอ้ยมันไม่เห็นจะยากเลยนะครับก็แค่เดินไปตามท่อนะครับนะเออหรือว่าเขาเล่นผ่านโทรศัพท์มันยากกว่าวะหรือยังไงนะครับนะอ่ะดูแล้วนะครับไม่เห็นจะยากเลยนะครับนะก็แค่วิ่งไปอย่าหยุดแค่นั้นก็พอนะครับนะนี่วิ่งไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดอ่ะนี่แค่นี้เองนะครับนะไม่เห็นจะยากเลยอ่ะนี่เป็นไงผ่านแล้วนะครับนะดูสองคนนั้นมันจะไม่ผ่านเลยโอเคเอาล่ะต่อมาด่านดินสออ่ะเออกูตาย ด่านดินสออย่างนั้นเหรอดูนี่ฉันเป็นตัวอย่างนี่ดูฉันเป็นตัวอย่างดูฉันเป็นตัวอย่างดูฉันเป็นตัวอย่างนี่เป็นไงเป็นไงอาจจะกระโดดอาจจะกระโดดอาจจะกระโดดกระโดดกระโดดนี่เป็นไงโอเคเอาล่ะต่อไปด่านดินสองั้นเหรอโอเคขึ้นไปอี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 เออฉันจะต้องออกจากโรงเรียนบ้านรกนี่ให้ได้โอ้โห ตอนนี้เจอคุณครูนะครับนะโอ้อะไรวะอ้าอ้าช่วยด้วยอ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูตามไม่ทันเลยตะกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับนะโอ้ ตะกี้คืออะไรนะครับนะหนึ่งสองปะจุ๊บโอ้โห โอ้โหขาเราเป็นโอ้โหโซนิกนะครับนะเอาดูขาดูขาผม ขนาดครูยังมองไม่ทันนะครับโอ้โหท่านผู้ชมดูดิผมวิ่งโคตรไวอ่ะวะตู้วะตู้ เด็กแว้นมาแล้วจ้า โอ้โหโคตรไวอ่ะนะครับนะโอเคตอนนี้ฉันหายเป็นซูเปอร์โซนิกเฮ้ยอย่าบอกนะนั่นคือทางออกและฉันจะได้ถ้วยรางวัล นั่นคือถ้วยรางวัลของฉันฉันจะเอาถ้วยรางวัลเออถ้วยรางวัลของฉันนี่เรียบร้อยอุ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ถ้วยรางวัลนี่หว่าเอามันคือปืนเอาไว้ฆ่าเออหัวหน้านะครับนะบอสนะครับนะเออเออเออคุณครูใหญ่นะครับว่า แกบังอาจมาถึงที่นี่ได้แก จะต้องตายที่นี่ซะแกไม่สามารถที่จะออกจากโรงเรียนได้หรอกไอ้โง่นะครับนะเออนี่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 โอ้โหตอนแรกก็นึกว่าถ้วยรางวัลแต่ที่จริงเป็นอาวุธทำลายนะครับนะเออ mega robot นะครับนะเออคุณครู robot นะครับนะ robot ยักษ์ตาเดียว ฉันจะไม่ให้แกออกจากที่นี่หรอกไอ้คอย กระโดดทำไมวะน่ะกระโดดทำไมอ่ะคุณครูกระโดดทำไมอ่ะนี่แหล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 ะคุณครูนี่แหละโอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณครูปล่อยปืนเลเซอร์นี่เรียบร้อย โอ้โหตายนะครับเรียบร้อย ชนะแล้วนะครับนะแล้วยังไงต่อไปไหนเว้ยประตูเปิดนะครับนะผมว่าโรงเรียนนี้มันเป็นโรงเรียนของยักษ์ชัดๆเลยนี่ผมว่าดูประตูดิดูประตูทางเข้าแม่งก็ใหญ่แล้วนะครับดูหน้าต่างดิผมว่ามันเป็นประตูของยักษ์อะประตูของโรงเรียนยักษ์มากกว่าดูดิดูประตูทางเข้า รั้วโรงเรียนดิดูดินะครับนะเอออ่ะเอาละตอนนี้นะครับนะผมว่าเกมน่าจะจบแล้วแหละเออผมน่าจะเดิน ออกไปโรงเรียนได้แล้วแหละนะครับนี่มีรถมอต้อนรับด้วยบอมบบีนะครับนะอ่ะไปขับรถนี่เรียบร้อยเฮ้ยมีคนโบกมือด้วยดูมีคนโบกมือด้วยยิงใส่มันได้ไหมนี่นี่นี่เออมีคนโบกมือด้วยบอกโอ้ยคอยมาเร็วเออที่นี่เหลือทางออกมาเร็วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะใช่ทางออกไหมน่ะเฮ้ยใช่ทางออกไหมเนี่ยชิบหายแล้วทำไมมีครูอยู่วะ มีทำไมมีครูทำไมมีครูทำไมมีครูโอ้วันดีนะครับนะเฮ้ยใช่ทางออกไหมเนี่ยนะครับนะหรือว่ายังไง อ่ะโอเคตอนนี้อ้าวผมเรียบร้อยนะครับนะผมผ่านเอ่อด่าน easy mode มาได้แล้วนะครับนะ อ่ะเอาล่ะไม่รู้จะไปไหนไปประตูแม่งเลยแล้วกันนะครับนะว่าจะอุ๊ยอะไรวะเนี่ย อ่ะตอนนี้ผมข้ามประตูมาอีกที่หนึ่งนะครับนะแล้วรู้สึกว่ามันอุ๊ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมันใช่เกมเดียวกันไหมเนี่ยอ่ะกดเล่นดูดิอ่ะเอาเป็นยากแล้วกันอ่ะนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะตะกี้ผมออกมาจากโรงเรียนแล้วตะกี้มันพาเข้ามาตรงนี้เลยคือยังไง
อู้ฉันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ตะกี้ฉันอยู่เกมคุณครูยักษ์โหดตาเดียวไม่ใช่เหรอแล้วทีนี้เราอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ฉันไม่ชอบเลยสวนสนุก
ไม่อยู่ดีกว่านะครับนะเอ้าอะไรวะนะครับเออถึงเวลาสนุกแล้วโอเคโอเคก็ได้สนุกก็ได้นะครับนะผมจะเล่นต่อเลยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นคอนเทนต์รวมแล้วกันนะฮะอ่ะเอาล่ะตอนนี้นะครับนะเราลงลิฟต์โอ้โหไม่รู้ว่าลงไปนรกหรือเปล่านะครับนะเออเจอโอเคกระโดดลงมาแล้วนะครับหวังว่าผีจะไม่หลอกกูนะเออดูดิโอ้โหดูทางโคตรมืดเลยอ่ะดูดิ โอ้ โอ้กูจะเจอตัวอะไรปะเนี่ยนะครับ ขอให้ไม่เจออะไรนะครับนะโอ้โหดูเสียงดนตรี โอ้ย มีตัวอะไรตามตัวกู เออมันไม่บอกว่ามันมีโอ้โห มีตัวตลกไล่ล่าเราอยู่ตัวตลกที่เดินโอ้โหทำไมมึงเดินอย่างนั้นวะน่ะเดินดีๆเหมือนมนุษย์ไม่เป็นยังไงวะแกฉันจะกินตับแกชิบหายแล้ววิ่งยังไงวะวิ่งวิ่งวิ่งกูอยากวิ่งกูอยากวิ่งช่วยด้วย เฮ้ยตัวตลกมันเร็วมากนะครับอ่ะ เร็ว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 มันมาแล้วมาแล้ว
เร็วไอ้คอยวิ่งมาทางนี้แล้วน่าจะรอด
มันมาก่อนผมได้ไงวะตะกี้มันเดินตามหลังผมมาไม่ใช่เหรอไอ้หมอนี่นะครับนะ
ยังไงต่อเร็วไอ้คอยระวังด้วยนะกับดักเพียบเลยฉันยังไม่ผ่านตรงนี้
โอเคเอาละตามฉันมาเดี๋ยวฉันพาไปเอาละมาตามมา
ตามนายเหรอก็ได้
โอเคเอาละเราก็เดินไปเนี่ย
ไม่ตามแม่งแล้ว
เล่นอะไรวะอ้าวกูตายตามเลยนะครับนะโอ้โหอ่ะเอาละเอาใหม่นะครับนะโอเคเราจะทำการอ้อมไปตรงนี้นะครับนะฮึจึ๊บ ฮึจึ๊บ ฮึจึ๊บ หนึ่งสองอ่ะจึ๊บนี่เออโอเคมาเร็วบักคำน้อย
ฉันไม่เล่นแม่งแล้วกลัว
นะครับนะโอเคเอาละเราเล่นคนเดียวก็ได้จังหวะนี้หนึ่งสองอ่ะจึ๊บนี่อ่ะจึ๊บนี่อ่ะจึ๊บนี่โอเคเอาละเราผ่านมาได้แล้วนะครับนะ โอเคฉันจะผ่านคนเดียวนี่แหละเออด่านตัวตลกนี้คงไม่ยากเกินไปโอเคผมเล่นแบบ hard ด้วยนะครับนะประเด็นโอ้โหแล้วดูทางเดินทางเดินแม่งโคตรแคบเลยนะครับดูดินะครับนะโอ้โหตกไปนี่คือตายเลยครับนะเพราะว่ามันเป็นเส้นด้ายเล็กๆเองนะครับนะโอเคเอาละหันไปหันไป หันไปนะครับนะโอเค วิ่งไป วิ่งไปปึ๊บโอเครอดแล้วนะครับนะอะจึ๊บนี่อะจึ๊บนี่อะจึ๊บนี่อะจึ๊บไอ้อะจึ๊บนี่อะจึ๊บนี่อะจ๊ะเอ้ากูตายได้ไงกูโดนอะไรอ่ะ อ่ะโอเคมาผ่านไปแล้วนะครับนะ โอเค ต่อมาเจออะไรอีกอย่าบอกนะผ่านแล้ว ปึ๊บโอเค ออกมานอกสวนสนุกแล้วนะครับนะเออยังไงอันนี้คืออะไรหยิบลูกบอลมาทำไมเล่นบาสเหรอชูดเหรอโอ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะขอไปนะครับนะ <laughs> นี่โอ้โหแม่งเยี่ยเยี่ยเยี่ยครับโอเคเอาละต่อมาเราต้องว่ายน้ำนะครับนะโอเคเราถือลูกบอลไปด้วยนะครับนะเผื่อต้องโยนใส่ตัวตลกจมน้ำไหมเนี่ยนะครับนะผมอยากรู้ผมกั้นหายใจได้นานไหมนะครับนะสำหรับการเล่นตัวนี้เราก็ว่ายขึ้นไปว่ายขึ้นไปเราจะไปโผล่อีกฝั่งของสวนสนุกอว่ายขึ้นไปแล้วเข้าอ โอเคเล่นบาสก็สนุกดีโอเคงั้นขอโยนบาสทิ้งก่อน <laughs> โคตรเกรียนอ่ะนะครับนะโอเคเอาละอาจะโอ๊ย ชิบหายนะ โอเคหนึ่งสองอาจะนี่โอเคหนึ่งสองอาจะนี่อาจะอาจะอาจะดี อาจะนี่ อาจะนี่โอเคเอาละ เออโอเค ด่านสวนสนุกมันก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่ามันก็ง่ายเหมือนกันนะนะครับนะเอ้ยกระโดดไปนะครับกระโดดไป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 อ้ายโดดผิดอ่ะเอาละต่อมาให้เราทำอะไรต่อนะครับนะมันบอกให้เรามาตรงนี้คือคือยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเอามาทำอะไรอ่ะอ่ะโอเคหาสิ่งของใช่ไหมโอเคตะกี้ผมหากล่องนะครับนะคราวนี้ผมเอานี่เลยนะครับนะทีเดียวทีเดียวขึ้นไปได้เลยนะครับนะ ใช่ไหมนี่โอเคเอาล่ะฉันจะไปเล่นชิงช้าสวรรค์ถึงแม้มันจะมีตัวอะไรรอฉันก็ตามฉันก็ไม่สนเอาล่ะขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็กระโดดนึบอุ้ยไม่ถึงว่ะนะครับนะโอเคสงสัยต้องเอานี้วางลองอีกทีหนึ่งนะฮะนี่โอเคเอาละน่าจะได้แล้วเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งจะจะไม่ได้อยู่ดีว่ะโอเคงั้นเอาอีกชั้นหนึ่งไปเลยนี่เอาอีกชั้นหนึ่งอ่าโอเคมาเป็นสองชั้นเลยเอาไม่ได้ให้มันรู้ไปนะครับนะนี่โอเคมาหนึ่งสองประจึบนี่โอเคเอาละมาแล้วนะครับนะชิงช้าสวรรค์แห่งนี้เราจะขึ้นไปหาแกโอเคหนึ่งสองประจึบนี่เออโอเคนะฮะ ชิงช้าสวรรค์ที่ฉันชอบขึ้น ฉันชอบชิงช้าสวรรค์เรืองแสงว่าเจ้าว่ามาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยโอเคนะครับนะส่งมาอีกแมปหนึ่งนะครับนะโอเคปะจึ๊บอึ๊บ อึ๊บโหตกไปเป็นลาวานะครับนะถ้าผมตกไปผมโดนหลอมละลายแน่นอนนะครับนะอ่ะโอเคตอนนี้ผ่านมาแล้วนะครับต่อมาเล่นรถไฟเหาะนะครับ ช่วยด้วยโอ้รถไฟเหาะมาแรงมาก โอเคมันต้องเล่นแบบนี้นะครับนะมันต้องดูแบบนี้ ว้าวว้าวว้าวพลิกหัวความเลยโอ้โอ้โอ้ใจหายแวบนะครับนะโอ้โหแรงจีน่าจะเยอะมากนะครับนะไอ้รถไฟเหาะตัวนี้นะครับนะเออเล่นทีนี่อ้วกแตก นี่กระโดดแบบใหม่นะครับนะกระโดดแบบว่าใช้ความอัจฉริยะของเรานะครับนะเออต่อมาอุ๊ยอะไรวะเนี่ย มึงตกมากูแดกหัวมึงแน่นะครับนะโอ้คือยังไงวะเออคือให้ผมลงน้ำได้ใช่ไหมแต่ห้ามโดนตัวพวกมันนะครับนะโอเคเอาละเราจะค่อยๆอ้าช่วยด้วย อ่ะโอเคผ่านแล้วผ่านแบบรวดเร็วนะครับนะโอเคต่อมาให้เราทำอะไรอีกนะครับนะเฮ้ยอันนี้อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนตรงนี้มีลูกโป่งนะครับทำอะไรได้นะครับนะเอาไว้ทำอะไรอ่ะนะครับเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรได้อ่ะเฮ้ยมันให้เราลอยได้นะครับนะแต่ คือยังไงเราจับมันมาใช้ไม่ได้เหรอเอ้าอะไรวะ เออสรุปคือเราต้องเดินจากตรงนี้ใช่ไหมมันจะถึงได้ไงอ่ะไม่ถึงหรอกนะครับไม่ถึงไม่มีทางถึงด้วยประเด็นในด่านนี้คือให้เราทำอะไรหรือว่าให้เราเหยียบสีเขียวอ๋อให้เราเหยียบสีเขียวอ๋อตอนเราจะวิ่งเร็วขึ้นปะโถเอ้ยนึกว่าอะไรอะจ๊ะอ่ะอ้าวอ๋อมันมีสีเขียวหลอกกับสีเขียวไม่หลอกนะครับสีเขียวนี่ทำให้เราเร็วขึ้นนะครับนะนี่โอเคเอาล่ะเข้าใจแล้วนี่โดดไปโดดไปโอ้โหเข้าไปในปากของตัวตลกนะครับนะโอเคเอาละโดดไปอะจึ๊บนี่อะจึ๊บนี่อะจึ๊บนี่อ่ะโอเคมาผ่านแล้วนะครับนะง่ายๆนะครับนะปึ๊บปึ๊บลงอุโมงค์นะครับนะฟึบนี่ โอเคต่อมาอุ๊ยด่านมืดชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันมาแล้ววู้ฮู้ฮู้มันมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ฉันจะกินตับแก ช่วยด้วยช่วยด้วยเออมันวิ่งเร็วเกินไปหมอนี่มันวิ่งเร็วเกินไปช่วยด้วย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  เฮ้ยท่านผู้ชมวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปมันเห็นแล้วแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งวิ่งระยะทางมันไกลเกินไปมันไกลเกินไปเจอมาแล้วท่อท่อมาแล้วปะเจ้าโอ้โอ้โอเคมันหายไปแล้วนะครับนะเข้าท่อตรงนี้คือมันหายไปเลยนะฮะโอเคเอาล่ะต่อมาคืออะไรวะเนี่ยนี่คือห้องว่างหลอกกูหรือเปล่าวะเนี่ย มันหลอกเราหรือเปล่าเฮ้ยท่านผู้ชมมันหลอกให้เราให้โดดเล่นไปหรือเปล่านะครับอ่ะลองโดดดูดิอึ๊บอุ้ยอะไรวะเนี่ย รู้สึกผมก็ได้พลังนะครับนะเฮ้ยอะไรวะน่ะ นี่แน่นี่แน่อะไรล่ะโอ๊ย ตายเลยนะครับนะโอ้มีหลายตัวนะครับนะโอเคมาโอเคเอาล่ะฉันมีพลังวันพันแมนแล้วนี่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 เอาไปกินเอาไปกินไอ้พวกตัวตลกหน้าโง่โอ้โหมีตัวตลกหลายสีมากเลยนะครับนะเออเอาละนี่แน่นี่แน่มาดิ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 นี่นี่มาดิมาดินี่แน่อ่ามาไอ้พวกตลกนี่แน่ฮึบนี่แน่ฮึบนี่แน่อ่ามาสินี่แน่ นี่แน่เออนี่แน่เออง่ายๆนี่แน่ นี่แน่โอ้โหดูมันคานมานะครับนะมีตัวสีม่วงสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับนะนี่แน่เออ เรียบร้อยชนะนะครับ
โอ้ง่ายๆเองปะโถเฮ้ยเฮ้อจะมาหลอกฉันน่ะหลอกฉันไม่ได้หรอกเอาละฉันจะกลับบ้านนะครับนะ
โอเคไปกลับบ้านอึ๊บก็จะอ้ามึงโดดทำเชี่ยอะไรวะแอะกูตาย มันโดดทำไมอ่ะ เออ ผมด่าตัวเองนะผมโดดทำไม อ่ะโอเคมาต่อมารถไฟเหาะไปไหนก็ไม่รู้นะครับนะเหมือนออกไปนอกอวกาศนะครับนะ <laughs> อ่ะไหลลงไปโอ้โห สนุกจังเลยโยโห ไปเร็วมากนะครับนะโอ้หัวทิ่มหัวทิ่มเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไหลไปหามันโอ้เจ้าจะอุ้ยอ๋อโอเค เรียบร้อยนะครับผ่านห้าโอเคอ๋อผมเข้าใจแล้ว อันนี้คือถ้าเข้าประตูไปนะครับจะเป็นจะเป็นอีกแมปหนึ่งไปเลยนะครับนะอ๋อผมเข้าใจแล้วนะครับนะที่จริงมันมีความเกี่ยวเชื่อมโยงกันนะฮะเออโอเคเอาละนะครับสำหรับผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเท่านี้แหละนะครับในการเล่นโรงเรียนยักษ์ตาเดียวกับเอ่อด่านตัวตลกสุดสยองนะครับนะเออดูดิซึ่งมันก็น่ากลัวอยู่จริงๆแหละนะครับนะดูดิโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ โอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบาย